สวัสดีครับ อยู่ผมกอฟนะครับ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆคุยถึงเนื้อเรื่อง Albedo ใน patch สองจุดสาม นะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเนื้อหาต่อไปนี้อาจเปิดเผยเนื้อเรื่องบางส่วนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องนะฮะสามารถปิดคลิปไปก่อนได้เลยนะครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เกิดจากไพมอนนะครับ เก็บ Sunset Tear ได้และไม่อยากกินจนหมดนะครับ เลยคิดวิธีที่อยากจะเก็บรักษาไว้ในรูปแบบของน้ำผลไม้ จึงอยากขอให้เทเมียสสร้างอุปกรณ์ให้ จึงเดินทางไปยังเมืองมอนสตัดนะครับ แต่พอไปถึงนะครับกลับพบ Albedo ที่เดินออกไปทันทีนะครับ หลังจากที่เรากับไพมอนเดินทางมาถึง หลังจากที่เล่ารายละเอียดให้กับซูโคและเทเมียสฟังนะครับ ทั้งสองบอกมาทันทีเลยนะครับว่าไม่สามารถทำได้นะฮะ แล้วก็แนะนำให้เรากับไพมอนนะครับลองไปขอให้ Albedo ช่วยแทนนะครับเรากับไพมอนเดินทางมาถึงภูเขาดราก้อนสปายนะครับ แต่ก่อนจะขึ้นไปพบกับกลุ่มนักผจญภัยและเอมเบอร์นะครับกำลังรวมกลุ่มคุยเรื่องอะไรบางอย่างอยู่นะครับ หัวหน้าไซรัสนะครับบอกกับเราว่าทางกิลด์นักผจญภัยนะครับได้จัดตั้งค่ายฝึกนักผจญภัยมือใหม่ขึ้นมา ส่วนเอมเบอร์เองนะครับผมก็อยากจะปลอบใจโจเอลนะครับที่สูญเสียพ่อไปจากการสำรวจภูเขาแห่งนี้ด้วยการชวนมาปั้นหิมะด้วยกันนั่นเองนะครับ หลังจากคุยเสร็จนะครับเรากับเอมเบอร์จึงไปหาโจเอลที่รออยู่นะครับพร้อมกับได้เจอกับยูล่านะครับที่มาถึงพอดีหลังจากคุยกันสักพักนะครับแอมเบอร์จึงแยกย้ายไปกับโจเอลไม่นานนักหัวหน้าไซรัสก็เดินมาขอความช่วยเหลือนะครับเพราะว่าครูฝึกมีไม่พอตอนแรกว่าจะขอให้ฟิชเชลมาช่วยนะครับแต่ดูเหมือนจะไม่ว่างแถมคนที่ขอให้มาช่วยยังมาไม่ถึงอีกด้วยนะครับเราเห็นดังนั้นเนี่ยจึงขอให้ยูล่านะครับผมไปช่วยนักผจญภัยมือใหม่คนนั้นแทนนะครับส่วนเรากับไพมอนนะครับจึงตามแอมเบอร์กับโจเอลไประหว่างทางนะครับเราได้ยินเสียงแปลกๆนะครับจึงตามไปเพื่อหาที่มาของเสียงนะฮะแต่ดันไปเจอเข้ากับ Albedo พอดีนะครับไพมอนกับเรานะครับจึงตกลงกันว่าจะไม่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับและเปลี่ยนประเด็นนะครับโดยถามว่า Albedo มาทำอะไรที่นี่นะฮะ Albedo นะครับผมจึงบอกว่าเขามาหาแร่ Star Silver เพื่อนำมาทำเป็นสีเงินนะครับสำหรับวาดภาพไพมอนได้ยินดังนั้นนะครับจึงขอให้ Albedo สอนเราวาดภาพมันเองนะครับ Albedo ที่เห็นว่าเราสนใจนะครับจึงบอกให้เราไปเจอกันที่แคมป์ของเขานะฮะพอมาถึงปรากฏว่าแคมป์โดนรื้อจนเละเทะเลยนะครับและมีบางอย่างได้หายไปหลังจากที่ได้ตรวจสอบกันสักครู่นะครับ Albedo นะครับผมได้บอกว่าสิ่งที่หายไปคือบันทึกการได้ไปธาตุของเขาเองนะครับซึ่งมันสำคัญต่อเขามากๆและพอตรวจสอบรอบๆนะครับจึงพบกับรอยเท้าปริศนานะครับเรากับ Albedo จึงสะกดรอยตามรอยเท้าปริศนานั้นไปนะฮะเรากับ Albedo ตามรอยเท้าปริศนาไปจนพบเข้ากับถ้ำนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่า Albedo เองพอจะทราบถึงรูปแบบของถ้ำนะครับจึงอาสาเข้าไปตามตัวคนร้ายเองนะครับแล้วก็ให้เรากับไพมอนรออยู่นอกถ้ำนะฮะระหว่างรอนะครับไพมอนเบื่อจึงเสนอให้เรานะครับผมไปเก็บแร่ Star Silver รอบๆปากถ้ำดีกว่านะฮะระหว่างนั้นก็เจอเข้ากับ Albedo นะครับผมซึ่งแปลกมากๆเลยนะฮะ Albedo นะครับได้บอกว่าคนร้ายหนีไปเร็วกว่าที่คิดพอได้ดังนั้นนะครับไพมอนจึงบอกว่าเราได้เก็บแร่ Star Silver มาให้แล้วนะแต่ดูเหมือนว่า Albedo จะไม่เข้าใจนะครับว่าเราเก็บแร่นี้มาทำไม รวมถึงคำพูดแปลกๆนะครับถึงเรื่องการคัดแยกมนุษย์แทนที่จะเป็นแร่ที่เก็บมาได้นะครับเพราะว่าแร่ตรงนี้เนี่ยมันต้องมีการคัดแยกนะครับมันต้องละเอียดอ่อนนิดนึงนะฮะแล้วก็ระหว่างที่คุยกันนะครับผมก็ได้ยินเสียงร้องของความช่วยเหลือมานะฮะเรากับไพมอนจึงรีบออกตามหาที่มาของเสียงนะฮะพอไปถึงนะครับผมก็พบเข้ากับเบนเน็ตที่โดนขังอยู่ในกรงเราจึงตามหากุญแจให้อยู่ใกล้ๆนะครับมาช่วยเบนเน็ตแต่ที่น่าแปลกคือ Albedo กลับหายไปนะฮะก็หลังจากที่เราได้ช่วยเบนเน็ตมาแล้วนะครับจึงได้รู้ว่าคนที่หัวหน้าไซรัสนะครับเรียกมาช่วยเป็นครูฝึกก็คือเบนเน็ตนั่นเองนะครับแต่เจ้าตัวดันโดนจับขังอยู่ที่นี่นะฮะเลยทำให้คนไม่พอพอคุยเสร็จนะครับเรากับเบนเน็ตจึงเดินกลับไปยังปากถ้ำนะฮะยังไม่ทันถึงปากถ้ำนะก็เจอกับ Albedo ที่กำลังออกตามหาเราเช่นกันนะครับซึ่งแปลกมากเลยใช่ไหมผมเองก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นะครับยูราก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วบอกว่า Albedo พาโจเอลไปจุดที่อันตรายมากๆบนภูเขานะครับและพอยูราเข้าไปช่วยก็ได้สู้กันเล็กน้อยก่อน Albedo จะหนีไปนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เริ่มแปลกๆแล้วใช่ไหมครับผมเองก็ตกใจเหมือนกันซึ่งหลังจากคุยกันเรื่องนี้นะครับจึงได้ข้อสรุปว่าอาจจะมีใครสักคนนะครับปลอมตัวเป็น Albedo แต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าคนคนนั้นต้องการอะไรกันแน่นะฮะจากนั้น Albedo จึงอยากคุยกับเราเป็นการส่วนตัวถึงความลับของตัวเขาเองนะครับเขาได้เล่าว่าตัวเขาเองนะครับไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นมนุษย์สังเคราะห์นะฮะคนที่สร้าง Albedo นะครับก็คือแม่และอาจารย์ที่เป็นนักวิจัยจากแครเนียนะครับชื่อของเธอคือโกไรโดเตอร์นะครับผมจะไม่ spoil ต่อแล้วกันนะครับว่าจากนี้เนี่ย Albedo ได้เล่าอะไรให้เราฟังบ้างนะครับใครที่สนใจในเนื้อเรื่องตรงนี้ก็สามารถไปเล่นเนื้อเรื่องของ Albedo กันได้นะครับคราวนี้มาลองวิเคราะห์กันดีกว่านะครับว่า Albedo ที่เราเห็นคนไหนคือตัวจริงและคนไหนคือตัวปลอมนะฮะจุดสังเกตแรกของผมนะครับถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยผมว่า Albedo คนแรกที่เราเจอในเมืองมอสัตนะครับคือ Albedo ตัวปลอมนะครับพอได้เป็นตัวจริงจริงๆเนี่ยก็ไม่มีเหตุผลใช่ไหมที่จะเดินหนีไปจังหวะที่เรามาพอดีนะครับที่เดินหนีไปนี่อาจเป็นเพราะว่ากลัวเราจับได้ก็เป็นได้นะฮะจุดที่สองนะครับคนเริ่มเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวของทีเมอัสเองก็ได้นะครับที่อยากจะขโมยงานวิจัยของ Albedo นะครับถ้าเกิดสงสัยนะครับว่าทำไมทีเมอัสถึงเป็นต้นเรื่องของเรื่องนี้นะครับผมเพราะอย่าลืมนะครับว่าพักหลังมานี้ เอ็น พี ซี ในเกมนะครับเริ่มมีผลกับเนื้อเรื่องโดยตรงเหมือนกันนะฮะถ้าใครยังจำกันได้ในเรื่องของอินาซึมะนะครับก็จะมีเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้นะครับที่ตัวละคร เอ็น พี ซี นะครับมีส่วนร่วมกับเนื้อเรื่องนะฮะและจนเกิดการสูญเสียขึ้นมามันก็มีอย่างนั้นมาแล้วนะฮะและในรอบนี้เองนะครับผมถ้าเกิดว่าเทเมียสนะฮะอยากจะทำการวิจัยอะไรบางอย่างนะครับอาจจะได้รับการสนับสนุนจากฟาทุอินะครับผมในงานวิจัยของเขานะฮะไม่ว่าเขาจะวิจัยอะไรก็ตามแต่นะฮะหรืออีกเรื่องคือแม้แต่ฟาทุอินะครับอยากได้บันทึกการได้ไปท่ายของ Albedo นะครับจึงให้ข้อเสนอบางอย่างกับทีเมียสในการร่วมมือครั้งนี้ก็ได้เช่นกันนะครับและผมก็คิดว่าการได้แปรธาตุนะครับในการสร้างร่างโคลนขึ้นมานะครับสำหรับพวกฟาทุอิอาจจะไม่ยากเลยก็ได้นะฮะแถมถ้าเกิดเนื้อเรื่องมาเกี่ยวข้องกับฟาทุอิจริงๆก็น่าสนใจนะครับเพราะจังหวะที่หัวหน้าไซรัสนะครับต้องการนักผจญภัยมาเพื่อเป็นครูฝึกนะครับและเบนเน็ตดันโดนพวกฟาริจับมาขังในกรงไว้นะครับและประจวบเหมาะกับยูล่านะครับผมที่เดินทางมาที่ดากอนสปายด้วยคำเชิญของแอมเบอร์พอดีจังหวะมันพอเหมาะพอเจาะมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่พวกฟาทุอินะครับต้องการจะกำจัดยูล่านะครับเลยสร้างเรื่องตรงนี้ขึ้นมานะครับคือพูดง่ายๆได้ทั้งงานวิจัยการได้ไปท่าของ Albedo ไป และได้กำจัดยูล่าไปในตัวนะครับยิงปืนนัดเดียวในนกสองตัวเลยนะฮะได้ทั้งงานวิจัยนะครับได้กำจัดยูล่าด้วยนะครับคือจังหวะมันพอเหมาะพอเจาะมากเลยนะฮะและจุดที่สามนะครับ Albedo ที่มีดาวสี่แฉกตรงคอคือตัวจริงนะครับเพราะตัวละครในเกมที่เราเล่นนะครับหากเราสังเกตดีๆตัวละครก็จะมีดาวสี่แฉกตรงคอเหมือนกันนะครับแล้วก็ในจังหวะที่เจอ Albedo ตอนอยู่ปากทางเข้าถ้ำก็ดูแปลกไปจากก่อนหน้านี้นะครับในตัวอย่าง patch สองจุดสาม นะครับจะเห็นได้ว่าคนที่ยูล่าสู้ด้วยนะครับอาจจะเป็น Albedo ตัวปลอมนะครับเพราะถ้าเห็นในฉากเหล่านี้นะครับเหมือนผู้พัฒนานะครับพยายามปิดบังส่วนคอของ Albedo นะครับซึ่งคาดว่าจะไม่ให้ผู้เล่นจับสังเกตได้ก็เป็นได้นะฮะก็จบไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์เนื้อเรื่องในช่วงแรกนะครับใครเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องนี้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Money that I don't accept.